บอกว่าผมได้เจอคาริน่าตอนทานข้าวด้วย เพราะว่าตอนแรกผมแบบไม่ไม่อยากไปรบกวนเขาเท่าไหร่หมายถึงว่าแบบเห็นเขากำลังแบบ กินข้าวแล้วก็เหมือนพูดคุยเนาะแต่ว่าเหมือนแบบพี่ทางเอ่อพราด้าฮ่องกงเขาบอกว่า ไปทักทายกันหน่อยตอนแรกผมก็บอกเขาว่าแบบเอ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรก็ได้ยังไม่ยังไม่อยากรบกวนเขาเห็นเขาแบบกำลัง spend time อยู่นะตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่อยากเข้า interrupt แบบกลัวเขาแบบ หมายถึงว่าเออนั่นแหละหมายถึงว่า แต่เหมือนแบบสุดท้ายแบบพี่เขาก็พาเข้าไปตอนนั้นผมตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบยังไม่เตรียมตัวอะไรอยู่ดีเขาก็บอกว่าเอ้ยไปไปทักทายกันหน่อย แล้วก็เดินไปใช่ไหมถึงว่าเราก็มีการพูดคุยกับพี่คาริน่านิดนึงคือพี่ตัวพี่เขาตัวจริงน่ารักมากนะครับผมแล้วผมก็บอกเขาไปว่าเนี่ย I just uh watch you at Summer Sonic last month น่าจะเออ last month มั้งคิดว่า last month เขาก็บอกว่าโอ้ใช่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 หมายถึงว่าเขาไป Summer Sonic มานี่ก็พูดคุยประมาณนี้หมายถึงว่าเราแค่บอกเขาว่าเอ้ยเราดูเขามาเป็นชอบโชว์อยู่มากเลยเก่งมากเลยประมาณนั้นครับผม
หลังจากที่กินข้าวเสร็จกำลังไป after party อะไรเงี้ยก็ พี่ๆฝั่ง Prada ก็พาเราไปแนะนำกับพี่คาริน่าอะไรเงี้ยเขาก็เราก็หวัดดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม วงไทยครับวง BUS ครับเขาก็โอ้ BUS อะไรเงี้ย คือแบบไอ้ ไอ้บ้าเอ้ยเขาเรียกชื่อวงเราไอ้ไอ้บ้าเอ้ยก็แนะนำสวัสดีครับมาจากไทยนะครับ ก็ตื่นเต้นมากพี่ครั้งแรกนะอะไรเงี้ยชี้ชี้แล้ว พี่เขาก็แบบว่า อุ้ยจริงเหรอครั้งแรกเป็นไงบ้างสนุกไหมอะไรเงี้ยคือผมอะชอบ อย่างหนึ่งจากพี่เขาคือพี่เขาอะเหมือนเวลาเราคุยด้วยกันอะพี่เขาเป็นคนที่เหมือนสนใจในสิ่งที่เราพูดจริงๆแล้วว่าเวลาเราคุยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเออคนนี้เขาน่ารักว่ะแบบมันแบบมันแบบมันมุบมิบอะไอ้ว่า เออนั่นแหละครับก็ ถ่ายรูปได้ๆกัน feel นั้นก็ เออ ขอบคุณ Prada ครับผม ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนด้วยขอบคุณแฟนคลับขอบคุณเวียสขอบคุณเจอพี่ ENHYPEN ก็ nice มากเข้าไป ก็พี่มีพี่พี่ พี่พี่ staff ก็พาไปแนะนำอะไรเงี้ยก็ อ่าเจอพวกเขาก่อนเราก็ไหว้ก่อนเราก็บอกว่าเออสวัสดีครับ uh, we're from Thailand like uh, we we used to uh, film uh, doing TikTok together ผมไม่ได้เล่นด้วยนะแต่มีเพื่อนเพื่อนเล่นด้วยอะไรเงี้ยแบบทำท่าบาวางให้เขาดูเขาก็อ๋ออ๋ออ๋อนี่ไงเล่นกับพี่พี่ซองฮุนพี่พี่ พี่พี่เจก็บอกพี่ซองฮุนว่าเออเนี่ยเคยเคยเล่นเคยเล่นกับนี่ไงเขาเขาก็บอกพี่พี่ซองฮุนก็อ๋อใช่จำได้จำได้อะไรเงี้ย แล้วผมก็โอเคนี่ผมรู้สึกดีใจแล้วว่าเขาจำพวกเราได้ แล้วก็ บอกว่านี่ครั้งแรกของพวกเรานะ เรามาเราก็แบบตื่นเต้นมากๆแล้วก็มีกังวลบ้างแต่ก็ โอเคครับพี่เขาก็ โอเคอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น moment มุบมิบมุบมิบระหว่าง อ่าน้องผมน้องภูแล้วก็พี่ๆ ENHYPEN อะไรเงี้ย ครับผมก็ ครับพวกเขาแบบ สุดสุดยอดอะแบบเท่มองไกลๆก็รู้เลยว่า เท่